ครบกำหนดสามวันแล้ว เรามาทวงคำตอบจากท่าน
ถึงมากถึงมากไม่ถึงนะเนี่ยมาไม่ถึงนั่นอยู่
เราก็เตรียมคำตอบเอาไว้ให้ท่านแล้วเหมือนกัน ฟังให้ดี
เลื่อนไหมเลื่อนไหมให้ลูกเคนจำมือไหม
เราจะไม่มีวันยกลูกสาวของเรา
ได้แน่
ให้กับคนแปลกหน้าเป็นอันขาด
เราอาจจะแปลกหน้าสำหรับท่าน
แข็งขังหน่อยแข็งขังหน่อยแข็งขังหน่อย
แต่ท่านไม่ได้แปลกหน้าสำหรับเราเลย
เฮ้ยมองหน้ากันพี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ท่านพูดอะไร เราไม่เข้าใจ
อาณาจักรของเราอ่ะ กว้างใหญ่ไพศาล อาณาจักรของเราอ่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไป
กว้างใหญ่ไพศาล อยู่ที่ท้องทะเลลึกนู่น
เฮ้ย เข้ามา
เราเฝ้ามองพวกท่านมานานแสนนานแล้วกษัตริย์เนมิน
วัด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 
เราคือ อนันตนาคราช
เฮ้ยตึงตังอ่ะพี่มองหน้ากัน
อย่าลืมมันต้องสงสัยตั้งแต่แบบว่าเราอะไม่รู้จักเราหรอกแต่เรารู้จักท่านตั้งนานแล้ว
มองดูอยู่ตั้งนานแล้ว
มันอยู่ข้างกูนี่อ๋อ มันฟองคนสวย นั่นมันพร้อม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 ที่จะป้องกันป้องกัน
จับมัดไว้จับมัดไว้
แต่แต่
สาว